La cara.
นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับพี่น้องครับทั้ง Facebook กับ YouTube นะครับ พบกันคือเก่านะครับ กับทีมงานเด็กหนองทองหลางนะครับ ทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับวันนี้ครับพาพี่น้องมาเบิ่งปัญหาเล็กๆน้อยๆครับ กับบ่เล็กบ่น้อยดอกปัญหาใหญ่อยู่ <laughs> เหตุเกิดจาก นาปีปีหันนะครับฤดูกาลที่แล้ว ชนตอนะครับ แล่นไปเจ้าของนาว่าบ่มีตอก็เกี่ยวยางมันเลย <laughs> หัวจุดหัวจรวดนี่ก็ไปนะครับเล่าไปมีดก็ไป ได้เฮ็ดใหม่ครับตัวนี้แต่เดี๋ยวนี้ถอดออกนะครับถอดเช็คถอดเปลี่ยนละ เตรียมพร้อมกับฤดูกาลใหม่ครับเข้านาปี เป็นไรเนาะพี่น้องทางอื่นเช็ครถกันแล้วบ่ ปีนี้ก็เช็คหลายครับเริ่มรื้อเริ่มวิจัยเนี่ยล่ะ เดี๋ยวพาเบิ่งครับ ข้อหักพี่น้องข้อหัก เสาตัวนี้มันหลาวนะครับ แต่ก่อนมันก็หลาวมานี่ล่ะแต่หลาวบ่แห้งนะครับก็เลยตาบมานี่แล้วก็อยู่ล่ะ แล้วหลาวใหม่ครับรอยเชื่อมแตกเลย เหตุจากชนตอนะครับเอาจนรถดับพุ่นล่ะจะว่าแห้งบ่แห้งพี่น้อง แล้วก็ข้างๆนี่ มองนี้บ่หลาวเด้ครับมันหลาวข้างๆข้างๆรอยเชื่อมไปเลยบัดนี้ขึ้นมาถึง ก็ที่ได้ก็จะได้อันเลาะตัวเก่าออกนะครับแล้วก็เชื่อมดามใหม่ ตอนแรกนึกว่าสิ ดามอยู่เสาตู้นี่ว่าตัวนี้เขามีเปลี่ยนขายอยู่ครับมีเฉพาะแยกขายอยู่เขาถอดมาเชื่อมเลาะใหม่นะแต่ตัวนี้มันอยู่ข้างเขาเชื่อมตาบเอาได้อยู่ เดี๋ยวพาเบิ่งรอยเชื่อมมันเห็นบ่ มันอยู่ข้างในน่าจะบ่เห็นเดี๋ยวขึ้นเบิ่งเทิงก่อนพี่น้อง นี่ครับเห็นบ่ นี่รอยเชื่อมแตกเด้ครับนี่หมองมือผมชี้อยู่นี่ นี่แตกแตกลาวลงไปข้างล่าง นี่ครับ แตกลาวลงไปเลย ไหลลงไปเลย ลาวขึ้นมาหอดเทิงนี่ครับ อันตรายครับอันตรายกับคำว่าหน้าบ่มีตัว
บอกไม่ตายว่ามันแน่ติดแล้ว
โอ้ย
เขาแบบแน่ติดแล้วเออ
ชิบชิบ
บอกไม่ตายว่า
เริ่มเช็คเนี่ยแล้วครับ รอน้ำลูกลังกะ แตกครับ กิน เพิ่งแตกวางหน้าปังอยู่แล้วตัวนี้ ขาดเลยกินแกนเลยตัวนี้ครับน่าจะได้เปลี่ยนแต่บ่รู้ว่าคือกันบ่เคยได้เปลี่ยนตั้งแต่อายุมาพร้อมรถแล้วล้อตัวนี้ อายุสิบกว่าปีเลยครับล้อเกียนตัวนี้บ่เคยหรือบ่เคยแตะต้องเลย ลูกปืนเดิมๆลูกปืนเดิมๆนะครับออกจากศูนย์เลยนี่ อายุสิบปีนะครับเพิ่งได้รุดออกปีกายก็เช็คอยู่ด้วยครับปีกายยังแน่นอยู่ มาปีนี้ กะ <laughs> ไปตามอายุการใช้งานนะครับ นี่ครับแท็กข้างหนึ่งก็จะได้เปลี่ยน เพราะมันย่านแห้งอะเชงจนจำเลยครับแล้วก็มีห้อย ห้อยแตกน้ำแท็ก ก็ถือว่าใส่ได้ต่ออยู่ครับแต่ก็เข่งได้อีกอยู่แต่ยานไม่ขาดหนางานนะก็เลยถือว่าเปลี่ยนเลย แท็กข้างหนึ่งก็เปลี่ยนเลย รูเลอร์นี่ก็รวมเป็นบางตัวนะครับ รวมเป็นบางตัว พอสิได้เฮ็ดปีนี้ เดี๋ยวพายางเบิ่งก่อน ตัวนี้บันได โซ่ข้อนี่ก็ได้เปลี่ยนเลยครับ โซ่มันยานหน่อยพี่แต่บันไดมันคดนะครับ ก็เลยเปลี่ยนบันไดมีอะไรเดิมอยู่ ว่าซื้อมาไว้นะครับตะกี้ แล้วก็ ตู้นวดตู้นวดบ่มีปัญหาครับ แท็กข้างนี้ยังดีๆอยู่เลยครับนี่พี่แต่ถอดออกมา ว่าจะได้ยกเกียร์ลงนะครับหรือเกียร์ก็เลยถอดแท็กลงเลย บรรยากาศฝนลิ้นไปปล่อยครับวันนี้กลับมาต่อนะครับว่าหันคลิปลูก ว่าหันดับนะครับหน้าจอดับ ข้างนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ลูกปืนแตกวางสองสามตัวนี่แหละสิโยกเบิ่ง ตัวรถก็บ่ได้เช็คหยังครับ มีแค่นี้ล่ะ แล้วก็ตะเกียงก็ได้ถอดมาเปลี่ยนใบอยู่ครับยานเขาออกดาก ต้องได้ถอดเบิ่งครับถอดรื้อเบิ่งก่อน ถอดรื้อเบิ่งก่อนครับ ว่าในชุดตู้นวดนี่บ่มีปัญหาหยังครับว่าได้เปิดเบิ่งล่ะ แต่ตะเกียงต้องถอดออกเบิ่งก่อนครับยังบ่ได้ถอดอยู่ เนี่ยสอบถามไปยังผู้รู้นะครับ ชุดอันมอเตอร์ไอ้ตัวนี้บ่แม่นมอเตอร์หยังชุดเฟืองข้างในนะครับ มอเตอร์สวิงนะครับของ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับมีขายแยกข้างนอกบ่ ผมเคยเห็นแต่เขาโพสต์ขายเป็นเบิดลูกเลยนะแต่อยากได้แค่ชุดมอเตอร์ข้างใน ชุดเอียงล่ะชุดเฟืองสี่เฟืองนะครับมันมีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่บ่เขาเอิ้น เขามีแยกขายบ่ก็ถามผู้รู้ไปยังผู้รู้นะครับ กับใบตัวนี้แผ่นกันซื้อเขานี่ก็สิได้เปลี่ยนนะครับตัวนี้ ปีนี้ได้เฮ็ดหลายอย่างอยู่ครับ จะเป็นหวัดแน่เด้อครับ <laughs> ข้อเอาจากแหบๆเนี่ย พาเบิ่งไล่เบิ่งนะครับว่าสิได้เปลี่ยน ตัวนี้ก็สิได้เปลี่ยนนะครับนี่ สเตอร์นะครับ สเตอร์ตัวขับนะครับซ้ายขวาคู่หนึ่ง หลักๆก็มีแค่ตัวข้อเหล่านะครับข้อเหล่าแล้วก็
ภาคเกียร์ครับ
เกียร์นี่ก็ที่ได้เปลี่ยนตัวเตะซ้ายขวานะครับเวลาเลี้ยวหนักๆมัน หลุดนะครับเฟืองก้อนหลุด มันสิดังตักตักตักเป็นบาทดอกอันนี้ เดี๋ยวมันไปอยู่ครับมันก้อนบาทมันแต่ก็หลุดมีโอกาสหลุดยามหลุดหนักๆนะครับ ปีนี้ก็สิได้พาเกียร์ ครับ ยังบ่ได้ล้างอยู่ <laughs> ล้างแต่ขี้ตมออกครับบ่ได้ล้างคราบออกอยู่ ครับแนวที่ได้เฮ็ดคร่าวๆปีนี้ ก็ก็ชุดน้ำมันชุดใหญ่นะครับของเหลวชุดใหญ่ ปีนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมีเล็กๆน้อยๆครับหลักๆก็ ตัวข้อนะครับข้อเหล่ากับอันนี้ เนี่ยข้อเหล่า แล้วก็เกียร์ตัวนี้ขาดนะครับ กับเปลี่ยนเกียร์เฮ็ดเกียร์ใหม่พาเกียร์ หลักๆที่เป็นหนักๆนะครับ สภาพสิบกว่าปี <laughs> ปากตัวนี้ก็เปลี่ยนแค่หัวจรวดครับ หัวจรวดจะได้เปลี่ยนว่ามันบางแฮง มันดังเวลาเราเกี่ยวนะครับมันชัดๆๆๆๆดอก แต่ก็บ่มีผลหยังดอกครับ แต่คันบางแฮงก็สิตัดเข้าบ่ค่อยขาดก็เลยเปลี่ยนเลย หลักๆก็มันเสียงดังนะครับจั่งว่าเปลี่ยน พวกนี้ก็เดิมๆครับบ่มีหยัง ใช้ได้เบิดล่ะเช็คเบิ่งอยู่ ยังแค่หางบไปซื้ออะไรนะครับ พาเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับทีมงานหน้าวัด บรรยากาศฝน ลิ่นๆครึมๆพายุเพิ่นออกพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามช่องเด็กหนองทองหลางให้ด้วยครับ ทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ